ตอนนี้เราก็มาถึงปากซอยเข้าบ้านแล้ว มาเบิ่งสถานการณ์อยู่บ้าน ว่าฝนตกหรือเปล่า อยู่ศรีสะเกษอยู่ทางไหนคือตกเอาดีกระดอกกระเดียแท้ตกมาสุดทาง พอมาฮอดเขตชัยภูมินี่ละฝนบ่ตกป๊าดถนนแห้งแค้นแล่นอ้าวลูกน้อยไปทางไหนนะโอ้โหมาแล้วหนึ่งสามสามตัวละอ่ะสี่ตัวที่สี่ละใส่น้อยตัวหนึงเนี่ยนะตัวที่ห้าใส่น้อยโอ้ผุนผุนแล่นหัวสักมาแล้วผุนผุนละไอ้พาเบิ่งสถานการณ์โอ้ยขนมแม่แก้มเฮียเบิดโอ้ยพี่น้องเอ้ยพอดีใส่ว่าฝนตกชัยภูมิคือมันคือแรงแท้พุ่นล่ะพุ่นล่ะโอ้ยดีใจหลายดีใจหลายเจ้าของมานี่ล่ะห่วงไปทางไหนก็ห่วงนี่ล่ะโอ้ยพี่น้องก็ขี้ดินแห้งใจวายเบิดขี้ดินพุ่นเบิดฝนบ่ตกด้วยนะโอ้บะขามหวานหน่วยใหญ่แท้บ่โอ้หน่อไม้เอาไปเบิ่งหน่อไม้กรอบพุ่นก่อนโอ้บ่มีคนบ่ได้อยู่บ้านสามสองมื้อโทษโทษโทษพี่น้องเอ้ยหน่อไม้แหนงแตกออกอ่ะโอ้ยชื่นอากาศเย็นเย็นโอ้หน่อไม้ไม่ได้ไม้อันมาตัดอันกอไผ่ออกตัวเดี๋ยวพ่อมึงไอ้กิ่งไผ่มันโน้มไปที่เขา
ตอนนี้มุ่งแต่กีตาร์อย่างเดียวค่ะตอนนี้
เอ้ยไปเล่นดนตรีทางไหนก็มื้อน่ะ
อันนี้มุ่งแต่กีตาร์อย่างเดียวค่ะ
ฮะอีไปเล่นดนตรีทางไหนมื้อน่ะ
เติมมันเอารูปไปล่างมาตัวนี้
รถเขาเนาะให้มาเอารถเนาะเขาเนาะ
บอกค่ะไม่ให้ค่ะ
ไอ้มาเอารถเนาะ
บอ
ไปล้างให้แม่บุบุน่ะ โอ้ยได้ยินข่าวว่าลูกชายอกหักเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกชายก่อนเป็นไหนบุ
มาลองก่อนใส่เลย
อกหักแบบใดบุลูกชายได้กลับมาบ้านเนี่ยฝึกงานอยู่ชลบุรีป่ะ ไปตรวจสอบก่อน เปิดประตูให้ดีๆให้ดีๆประตูมันตก ประตูบ้านก็ห่างพี่น้องเอ้ย ครับโอ้ยลูกชายผู้ขาเบิ่งเบิ่งเบิ่งอกหักพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว หาผู้สาวมาดามใจให้แน่โอ้ยตายตายผู้ละเบิ่งสภาพ อยู่ห้องหมีก็บ่นอนว่าคิดฮอดผู้สาวแฮงซั่นว่าเอ้ย ข้าวก็กินบ่ได้โอ้ ไปอยู่ชลบุรีหล่อขึ้นแล้วล่ะ เป็นจังไดมันค่อยอกหักซะเนี่ย
ที่ไหตื่นได้ไหม
ให้จังได คนเว้าตลกอยู่ให้ก็ ฝ่ามือใส่ตัว โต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  ไปอยู่ชลบุรีหนาหล่อขึ้นเด้อไหนมีผู้สาวเรื่องไหนค่อยอกหักซะนะ อกหักยังกินข้าวแซ่บเนาะ อ๋อ ตายแล้วตายแล้วลูกเพิ่นเฮ็ดตุ้ยอะ ฝนตกบ่ลูกเมื่อคืนน่ะ ตกแฮงบ่ ว่าจิได้ตกแฮงอะไรจีดินไงกบอยู่ มาตกบ่แฮงมันมาแค่ไปป่วยมันบ่
โอ้ยพ่อขอเปียก
เปียกกระซักคือน้อยแล้วก็ตากเลยเพราะว่าเสื้อผ้าเขาใส่เบิดละ เบิ่งได้หยังมาหลังรถ ของน้ำล้างชุดน้องแก้ม เปียกบ่เนาะเนี่ยเนาะ โอ้โอ้โอ้ใครแน่ อีหนูต้องชุดเขียวเนี่ยต้องไปเอาอันเย็บเข่าดากอีกด้วยนะเพราะว่ามันอ้าเกิน
แก้มาแก้มาพอลมมา
โอ้
อันนั้นเหรอของรถก่อน
หน้ารถก็เต็มหลังรถก็เต็มพี่น้องเอ้ยของน้องแก้ม พุ่นพัดลม เอ๊ะพัดลมตัวนี้มันยกคอได้บ่เหรอ มันยกคอขึ้นได้บ่หรือว่ามัน อันนี้มันเป็นคอต่ำมันบ่ โอ้มันเป็นคอต่ำ เป็นคอต่ำคอต่ำ เอาแล้วพี่น้องเอ้ยพูดล่ะ เบิ่งลูกๆจนด้วยบ่ได้ห่วงนางพูดล่ะมีแต่ตัวเอาเปาะแอะแปะ กำลังย่างแซ่บนี่ล่ะ เอานั่นลูกวันไหนน่ะ เอ้า โอ้อีเสียเส้นตัวน่ะ โอ้ยจำหาเจ้าของก็บ่ได้ไปสองมือก็ได้ ตัวไข่ตัวนึงเฒ่าแล้วเพิ่นเฒ่าแล้วฮอดมือขามือโรยลา ไก่ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยจับก็บ่ได้ มันดื้อหลายมันปีนอยู่ต้นมงต้นไม้โอ้บักขามหวาน ป๊าดพวกค่ะ ว้าป๊าดหน่วยอ่ะ หน่วยใหญ่ทุกซี่ หักเป็นแมง ว้าว้าป๊าด โอ้ พี่น้องเอ้ยบ้านติดทุ่งนา ต้นไม้ก็บ่หลายดอกฟังทางทุ่งนาค่ะ นี่กินได้อย่างไรพี่น้องไก่นอนทั้งต้นไม้พู้นล่ะ นอนไก่นอนไก่ทั้งต้นไม้ เป็นไหนลูก เป็นไหนเหรอ เดี๋ยวแม่ไปหาถ่ายคลิปก่อน ป้านมารอบนี้เข่าล่มหมดเลย เข่าล่มหมดแล้วพุ่น เขาล่มหมดเขาล่มหมดผักเกษตร ก็ต้องไปหากินไก่พี่น้องเอ้ย โอ้มีแต่หญ้า ป้าดตั้งแต่มาออกตั้งแต่บุรีรัมย์มาฝนตกสุดทางพี่น้องเอ้ย จนฮอดขอนแก่นเนาะ จนมาฮอดโคราชอ่ะฝนนั้นตกอ่ะ เพราะเขาอีเขาเขตชัยภูมิ แม้แต่ฝนโปรยนิดนึงก็บ่มีอ่ะ โอ้บักนาวดกหลายพี่น้อง นี่เอาไปอัน ต้มสาวน้อยก็หลายชุดแล้วเด้อน่ะ อันนี้ก็ยังเหลือหลายเติบอยู่ จะได้เก็บแช่ตู้เย็นไว้ด้วยนะพี่น้องเอ้ยพูดล่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ เออ ออกไม้กำลังเริ่มมาน่ะนะ ออกไม้ก็มีนี่ แต่ผักกำลังมีออกมาใหม่อยู่ โอ้หาได้กินอย่างซี่ละ ไปบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ลูกชายก็กลับมาบ้าน3 วัน ได้หยุดงาน3 มื้อก็เลยมาพักเพราะว่าไปฝึกงานอยู่ชลบุรี อยู่ ฝ่ายการช่างยนต์ โรงเรียนเทคนิค บ้านจังหวัดชัยภูมินี่แหละแล้วทีนี้ก็ถึงเวลา ก็ไปฝึกงาน โอ้เขาลุ่มเบิดพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมและรับฟัง โอ้ยหมาก็ได้ว่าแต่ย่างตั้งไหน